วันหนึ่งเจ้าชายจอร์จจะขึ้นครองบัลลังก์อังกฤษ ในระหว่างนี้เคท มิดเดิลตันได้ตัดสินใจที่จะให้การศึกษาพิเศษแก่ลูกคนอื่นๆของเธอซึ่งได้แก่เจ้าหญิงชาร์ลอตและเจ้าชายหลุยส์ นับตั้งแต่ประสูติในเดือนกรกฎาคม 2556 เจ้าชายจอร์จถูกกำหนดให้เป็นกษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรในอนาคต ภายหลังเขาพ่อแม่ของเขาเจ้าชายวิลเลียมและเคท มิดเดิลตันมีลูกอีก2 คน คนเหล่านี้คือเจ้าหญิงชาร์ลอตและเจ้าชายหลุยส์ ตั้งแต่นั้นมาก็มีความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับบทบาทของพวกเขาในอนาคต อันที่จริงเป็นเวลาหลายปีแล้วที่เจ้าชายแฮร์รี่ได้ย้ายออกจากราชวงศ์ คนที่ทนทุกข์จากการเป็นตัวแทนพี่ชายมาโดยตลอดก็เป็นห่วงหลานชายของเขาเช่นกัน ฉันรู้ว่าในบรรดาเด็ก3คนนี้อย่างน้อยก็มี1คนที่จะลงเอยเหมือนฉันซึ่งเป็นตัวสำรอง และมันก็ทำให้ฉันเจ็บมันทำให้ฉันกังวล เขาคร่ำครวญในการให้สัมภาษณ์หลังจากชีวประวัติของเขาเผยแพร่ เคท มิดเดิลตันทำให้แน่ใจว่าเธอจะไม่สร้างความแตกต่างระหว่างลูกๆของเธอ นับตั้งแต่กำเนิดลูกทั้งสามเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ได้ตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย วิลเลียมและเคทต้องตระหนักดีถึงปัญหาที่ราชวงศ์ต้องเผชิญ เจนนี่บอนผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์รายงานในคอลัมน์ของโอเค นิตยสาร ตามคำกล่าวของผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์ เคท มิดเดิลตันและสามีของเธอมีทัศนคติที่แตกต่างและทันสมัยในการเลี้ยงดูลูกๆ พวกเขายังทำให้รู้สึกเป็นเกียรติที่จะไม่สร้างความแตกต่างใดๆกับเจ้าชายจอร์จ เธออธิบายว่า ฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อทำให้ชาร์ลอตและหลุยส์รู้สึกพิเศษ ได้รับความรักและชื่นชมเหมือนจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยส์จะสามารถทำงานได้นอกราชวงศ์ นอกจากจะไม่มีใครเทียบได้กับน้องชายแล้ว เจ้าหญิงชาร์ลอตและเจ้าชายหลุยส์ยังสามารถสำรวจชีวิตนอกวงล้อมราชวงศ์ได้อีกด้วย คนสุดท้องควรได้รับการสนับสนุนให้เข้าร่วมกองทัพ แต่ยังไปมหาวิทยาลัยเพื่อศึกษาสิ่งที่เขาต้องการด้วย กรณีของเจ้าชายหลุยส์มีความพิเศษเพราะเขาเป็นลูกคนที่3 เคท มิดเดิลตันจึงอยากให้ลูกชายของเธอได้ทำงานในโลกการกุศล เป็นต้น พวกเขาจะพยายามให้แน่ใจว่าเขารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า โดยไม่คำนึงถึงตำแหน่งของเขาในการสืบทอด และนั่นจะเกี่ยวข้องกับการรับใช้บางรูปแบบ เจนนี่บอนอธิบาย ตัวเลือกที่น่าจะทำให้ชาร์ลอตและหลุยส์เจริญรุ่งเรือง เด็กทั้งสองจึงไม่ควรอยู่ใต้เงาของพี่ใหญ่